การเรียนเนี่ยมันจะง่ายสุดๆเลย ถ้าคุณเป็นลูกของอาจารย์ใหญ่น่ะ มาดูหน่อยซิว่าวิชาคอมพิวเตอร์มันเริ่มกี่โมงนะ โอ้นั่นมันอะไรน่ะ ลูซี่ ทำไมเธอไม่ใส่ชุดยูนิฟอร์ม ไม่ใช่ว่าเธอจะใส่ชุดอะไรมาโรงเรียนก็ได้นะ เขาดุลูกสาวของฉันเหรอ ครั้งหน้าห้ามเป็นแบบนี้อีกนะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ครูใหญ่ไม่ยอมให้ใครมาดุลูกสาวของเขาหรอก ดูดิ เรามีชุดยูนิฟอร์มใหม่กันด้วยล่ะ สวัสดีจ้าลูซี่ ลูซี่ ทำไมเธอมาสายล่ะ ขอโทษทีนะคะ ไปนั่งเลยลูก เพื่อเห็นแก่ลูกสาวของเธอ ครูใหญ่จึงสามารถใส่กระโปรงเดินไปรอบวิทยาลัยได้เลย อ๋อ ผมฉันดูแย่จังอะ ต้องทำอะไรสักอย่างละ เธอโทรมาหาฉันเหรอ เปล่านะ พ่อคะ หนูอยากอาบน้ำ ตอนนี้เลย เข้าใจแล้ว ไหนลองนี่หน่อยสิ ดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จนะ หวังว่าพ่อจะแก้ปัญหานี้ได้เร็วๆนะคะ ผมเปียกหมดเลยอะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ นี่มันสัญญาณไฟไหม้นี่นา ทุกคนออกจากห้องเรียนเร็วเข้า นี่ดีขึ้นเยอะเลย พ่อคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พ่อเจ๋งที่สุดเลย รักลูกนะจ๊ะ ในที่สุดก็ถึงมื้อเที่ยงสักที หอมจังเลยอะ แต่รสชาติเหมือนผักเลย โอ้พ่อคะ อะไรเหรอ ห้ามกินอาหารขยะพวกนี้นะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ เขาเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันยังมีสำรอง พ่อรู้หมดแหละว่าลูกซ่อนไว้ที่ไหนลูกรัก งั้นเหรอคะ ตกแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า ฉันรู้แล้ว ตรงนี้ต้องไม่มีใครเห็นฉันแน่ ในที่สุดก็ได้กินอะไรอร่อยๆสักที ลูกห้ามมาหลบใต้เก้าอี้นะ ไปเอามันมาจากไหนเนี่ย ฉันต้องซ่อนได้ดีกว่านี้สิ ฉันต้องหิวมากแน่ๆเลย แต่สำหรับครูใหญ่ เรื่องอาหารของเขาเองไม่เคยมีข้อจำกัดเลยล่ะ พ่อคะ อ๋อ จริงปะเนี่ย กินบรอกโคลีเพื่อสุขภาพของพ่อไปเลย แล้วส่งนั่นมาให้หนูเลยนะ ฉันรู้สึกว่าฟันฉันจะหักแล้วล่ะ ไม่นะ นี่มันกินไม่ได้หรอก เฟรนช์ฟรายอร่อยกว่าเยอะเลย ไม่มีการแข่งขันไหนในโรงเรียนที่ไม่มีเชียร์ลีดเดอร์ ฟังนะ คะแนนต่อไปเนี่ยสำคัญมากเลยล่ะ มาเต้นให้พวกเขาดูกันเลย 1 2 3 4 เราทำได้ดีกว่านี้อีกนะ ทีมของเรานะสุดยอดเลย อ๋อ ลูซี่ เธอโอเคหรือเปล่า ฉันว่าข้อเท้าฉันพลิกอะไปนั่งพักก่อนเลย ลูซี่ เดี๋ยวพ่อจัดการเอง เราจะต้องชนะเกมนี้แน่ แล้วเอาชื่อไปใส่ใน Hall of Fame นี่มันขายหน้าจัง หนังสือมันต้องอยู่ในนี้แน่เลย อะไรอะตู้ล็อกเกอร์พังเหรอ มีอาจะช่วยมาเปิดล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยได้ไหม อันนั้นของเธอหรือเปล่า อะไรอะนี่มันตู้เสื้อผ้าในห้องของฉันนี่ พ่อคะ ชอบไหมล่ะจ๊ะลูกรัก ส่งด่วนพิเศษมาสำหรับลูกเลยนะ ของที่ลูกชอบอยู่ในนี้แล้ว ดูสิ เจ้าหมาตัวน้อยก็มาด้วยนะ ลูกชอบมันมากเลยนะสมัยเด็กๆอ่ะ ก็เจ๋งอยู่นะ <laughs> ปิดตาไปเลยนะ ห้ามแอบมองเลยนะเธออ่ะ โอ้ นาฬิกาปลุกแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่อยากตื่นเลยอ่ะ พ่อคะ วันนี้หนูไม่อยากไปโรงเรียนน่ะ โอเค เดี๋ยวพ่อจัดการทุกอย่างเอง ลูซี่ ตื่นได้แล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ เขาเริ่มเรียนกันแล้วไง เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปแล้วแหละ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการต่อสู้ด้วยความรักของโรมิโอและจูเลียตกัน ฉันไม่รู้ว่าจะจดลงที่ไหนอ่ะ นี่ไง เอาสมุดจดของฉันไปก็ได้ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันต้องจดก่อนแล้วล่ะ ใครอยากตอบข้อนี้บ้างจ๊ะ ลูซี่ มาทำโจทย์หน่อยเร็ว หนูว่ามันตอบ 28 นะคะ ถูกไหมคะ เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ ตรงนี้มันต้องเป็น 30 ไง อ๋อ หนูจำได้แล้วค่ะ เธอไม่รู้ได้ไงอ่ะ นายว่าไงนะ คุณยาม เถิบเลยครับ หนุ่มน้อย นายคิดว่าจะทำอะไรอ่ะ ลูกสาวของครูใหญ่ เธอไม่เคยตอบคำถามผิดหรอก นี่หนังสือเล่มใหม่เหรอ แล้วเล่มเก่ามันเป็นอะไรล่ะ โอเค ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว มีสูตรใหม่ด้วยเหรอ ตอนนี้ลูกสาวของผมก็ไม่ได้ F แล้วล่ะ หนูไปนั่งได้ยังอะคะ หนูตอบถูกหมดเลยนะ พ่อคะ หนูได้ F อะ ตอนนี้หนูเป็นนักเรียนที่ไม่ดีเลย หนูขอโทษนะคะหนูรู้สึกดีขึ้นแล้วตอนที่ได้ร้องไห้นิดนึง ขอบคุณนะคะ ลูกสาวผู้น่าสงสารของฉัน เธอต้องลำบากมากแน่ ลูกของฉันก็ทำใจยากอยู่สักหน่อยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะเห็นลูกๆของตัวเองเสียใจน่ะ เดี๋ยวเราก็จัดการมันได้ นั่นมันอะไรกันน่ะ มีอา เธอมาก่อนคนแรกเลย มาแล้วค่ะ นี่คุณจริงจังปะเนี่ย ข้อสอบยากมากเลย แบบนี้ต้องใช้เวลาทำทั้งวันแน่เลย มันไม่ใช่ปัญหาของฉันนี่ นี่มันไม่แฟร์เลยอะพ่อคะ หนูขอคนต่อไปนะ ใจเย็นก่อนลูกสาว พ่อมีข้อสอบพิเศษมาให้หนู นี่ไงล่ะ จริงเหรอคะ ลูกต้องทำได้แน่ ฉันจะแสดงให้เขาดูเองว่าอย่ามาประมาทกับฝีมือของฉัน ดูเหมือนว่าลูกสาวของครูใหญ่จะตัดสินใจพังแผนการทั้งหมดแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีมากเลย โอ้ไม่นะ มันเป็นแบบนี้ได้ไงอะแล้วแบบนี้พ่อจะทำยังไงอะคะ ไม่มีทาง งั้นพ่อทำเป็นไม่เห็นอะไรก็แล้วกัน นี่มันไม่แฟร์เลย หนูทำเกรดดีๆด้วยตัวหนูเองได้นะ เธอซื้อกระโปรงมาเหมือนฉันเลยอะเธอก็ทำได้แต่เลียนแบบคนอื่นเท่านั้นแหละ โอ้พระเจ้าช่วย กระโปรงนี้มันยาวเท่าไหร่นะ เธอใส่กระโปรงสั้นแบบนี้ในโรงเรียนไม่ได้นะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณก็ดูเองสิคะ เรื่องนี้มันแก้ง่ายจะตาย โอเคค่ะ นี่ไง เรียบร้อยแล้ว พ่อคะ พ่อทำอะไรลงไป แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้ว ขอบคุณมากนะคะคุณแรดเนอร์ คุณก็ต้องทำตามกฎด้วยนะ ผมก็ต้องแต่งตัวให้ดีหน่อย วันนี้เรามีข้อสอบอัตนัยกัน สนใจทางนี้หน่อยสิ ห้ามลอกกันเลยนะ โอ้ นั่นเขาทำอะไรอะมาแอบจีบลูกสาวของฉันตอนสอบเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกนะ เป็นไงเป็นกันบ้างล่ะ รูปนี้ต้องตลกมากแน่เลย มาเซลฟี่กันดีกว่า มันก็น่ารักอยู่นะ นายต้องสนใจการเรียนนะ ไม่ใช่มาสนใจแต่ลูกสาวของฉัน ใจเย็นก่อนค่ะพ่อขา ไว้ไปคุยกันที่บ้าน ทำข้อสอบก่อนเลย ดูเหมือนว่าวันนี้คุณพ่อจะอารมณ์ไม่ดีอะวางลงเลยนะ แต่ผมอยากกินผักอะไม่ใช่ไอ้เหนียวเหนียวนั่น อย่ามาเรื่องมากนะ มานี่ เอาไปเลย หวังว่าวันนี้คุณจะมีเมนูอร่อยๆสักทีนะ ก็อร่อยเหมือนเคยล่ะ กินให้อร่อยนะ มันดูแย่มากเลยอะฉันไม่อยากกินหรอก ลูกของผมต้องมีเมนูพิเศษสิ ทำมันใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ ได้เลย ขอโทษทีนะจ๊ะ ลูกสาวของนายอยากได้อาหารชั้นเลิศแบบนี้ใช่ไหม เธอไม่ได้มันหรอก นี่คือครัวของฉัน และเมนูแบบนี้ทุกคนก็ต้องกินได้ โจ๊กของคุณอร่อยสุดๆเลยครับ ทานให้อร่อยก็แล้วกัน ทุกคน นี่คือผลสอบของพวกเธอ เยี่ยมเลย เธอทำได้ดีเลยล่ะ ฉันได้ A ด้วยแหละ แอบบี้ นี่ข้อสอบของเธอ อะไรอ่ะ ฉันไม่มีทางได้ F แน่นอน ขอโทษทีนะ ต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆข้อสอบต้องสลับกันแน่ๆเลย เธอได้ A บวกไปเลย ว้าว ฉันก็เก่งอยู่นะ โอ้ไม่นะ ฉันสอบตกได้ยังไงเนี่ย ทุกคน พวกเธอทำได้ดีมากเลย แต่ฉันไม่เคยตอบคำถามแบบนี้นะ ความรู้ของพวกเธอน่ะสำคัญกว่าการสอบเยอะเลย คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน